จางกินอะไรคะ
คาราแม
กาละแม
กาละแม
คาราแมหรือกาละแม
กาละแม
โอ้ยของโปรดแม่วานเนี้ย
ภาษาอังกฤษเรียกไงกาละแม
ก็กาละแมแหละคาราเมลแหละ แม่ว่าจะลอง
Sticky caramel
โอเคกินไปแล้วบอกสิว่ามันคืออะไรลูกมันมีรสชาติยังไง
sticky caramel เนาะ
ก็ใส่ไส้อะไรมา
Butter
ใบเตยอ่าลองอีกอันนึงคืออะไร
นี่น่าจะพูดแหละ
แกะให้แม่หน่อย แม่จะลองชิม ไม่ได้เจอกันสิบกว่าปี ลูกอยากให้แม่ขับรถแม่ก็ขับ อยากเห็นแม่แม่ทำอะไรแม่ก็ทำอยู่สิ มีความสุขไหมอยู่กับแม่ จริงเปล่า นี่คาราเมลเอ้ยไม่ใช่กาละแม
หวาน อย่ากินเยอะเบาหวาน
เบาหวานโอเค
วันละชิ้นสองชิ้นพอ
โอเค
อ้วนไม่ได้
อืม อือฮะ
เป็นไง